Good morning.
Yes.
เจอกันวันที่เท่าไหร่
25 กุมภาพันธ์
วันอิหยังมื้อนี้
วันนี้ วันศุกร์
โอ้ ศุกร์สุดสัปดาห์เนาะ
สุด
เจ้าตื่นมาหยังแต่เช้าแท้
ตื่นมาแล้วนอนอิ่มแล้วก็
โอ้ยมาหยัง มะขามติ โอ้เปรี้ยวหรือหวาน
มะขามเปรี้ยว
โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
ตื่นมา นอนอิ่มแล้วก็มา แล้วเฮ็ด
มา
เคลื่อนไหว
สภากาแฟยามเช้า
นี่
Cheers.
บ้า
Good morning.
อาปู่ซื้อนี่มาฝาก
โว้ย
เมดวิต้า
ซื้ออะไร
เค้กเนย
โอ้โห
โว้ย
โอ้
โอ
ขอบ้ใจมาก
ย
100
ๆโอ้โห
<laughs>
ควักเลยนะ เช้านั้นแม่ใหญ่จันสม แม่ใหญ่จันสมเด้อสินวัตร
นะ แซ่บแซ่บนำกัน
แกะลงไป
ราคาเดิมเธอแกบอกราคาเดิม
40แล้วทำไมลงมาให้
ไม่มีคนซื้อ
นั่น
ไหนบอกส่งลำพูน
โอ้นานนะที่จะโทรมามันไม่เสียหรอ
ไม่ใช่ ใหม่
โอ้ แซ่บบอ
โว้ย
โอ้ย
หากินได้ยากแล้ว
ลูกสะใภ้จัดให้
นะ บุญสิริสอย่าง
<laughs>
บุญอะไรก็มาเท่าบุญ เพราะฉะนั้นพวกเรา อย่าลืมบุญ
มันนึกถึงเจ้าเถอะเนี่ยยามเข้าเซเว่น
เนาะ
ซื้ออะไร
ก็เพราะมันมีแล้วมันเทิด้ทูน
โอ
เทิดทูนคนสูงวัย
ต่อ ต่อ ต่อหน้ากล้อง <laughs>
คนสูงวัย คนมีอายุ พ่อผัวก็เท่ากับพ่อตัวเอง
นั่น อยู่เป็น
ไม่มีพ่อใครหรอก
<laughs>
ไม่มีพ่อใครทั้งสิ้น
เออ
บางคน
ใส่เข้าไปเป็นยังไง กาแฟวะ
ใช้เข้าไปมันก็เกี่ยวกัน
วะเลยติ
เกี่ยวกันลงเนี่ยกับเค้กเลย ลิ้นต่อเลยยาวเลย
อาทิตย์หน้าได้กินแล้วไอ้โสม
ว่า
คอได้คอที่9ถังเช่า9
มันยังไก่เนาะ
<laughs> เขาสั่งผลิตว่าท่าน
เนาะ
ปรับระบบการสั่งใหม่ อีกสักหน่อย
วิ ประยุกต์ วิวัฒนาการ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
แก้ไข ตรงไหนมัน
เพื่อสิ่งที่ดีกว่า
ถูกต้อง
พวงเพชรเพิ่นไปฟังประชุมนั้นอยู่มื้อน่ะ
แน่
มื้อก่อน เป็นจั่งใดบุ ลองสอบถามเบิ่งเด้อ เสวนาเรื่องใดเรามื้อนี้ มีเรื่องใดสิเล่าให้ฟังมื้อนี้ อ่ะว่าไป
เรื่อง
เว้านัวหัวม่วนไป
เดี๋ยวบ่มีหยังแล้วคนเฮา ยืนเดินนั่งนอน
อืม
เท่านี้
ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ให้มีความสุขยืนก็ให้ยืนอย่าง มีสติ
อืม
เดินก็ให้เดิน อย่างมีสมอง
อืม
ก่อนสิย่าง ก่อนสิย่างก่อนสิแล่นก่อนสิเดินต้องให้เบิ่งหนาม
อืม
ก่อนสิถามให้เบิ่งหน้า
อืม
มีดก้านั้นเพิ่นบ่ให้ฟันแฮง
อืม
ของแพงให้อุปถาก
นี่ เนี่ย
ของลับฝากอย่ากิน
น้ำร้อนก็มี
นอนแล้วบ่
อืม
เสียมขุดดินอย่าเอาฟันไม้ ได้โชคแล้วอย่าลืมคุณ
อืม
นั่นมันสิเด้
โอ้
แต่ว่าบุญจรีมันบ่ลืมคุณจังว่ามันเอามาบูชาคุณ
คำโบราณติ นั่น
<laughs> เค้กกับเน็ตวีต้า
อืม
พวงเพชรชีวสตรีเกษม <laughs> ได้ยินหรือเปล่า
เฮ้ยฝากมีฝาก
<laughs> ยังไม่ตื่นเลย
มีฝากสำเนียง
<laughs> ชาวโลกทั่วไปเขาตื่นกันหมดแล้ว
ตีงัวกระทบคาก
มือ
ตีงัวกระทบคาก
อืม
ตีคาดกระทบงัวไหม
ได้หยังกินมื้อนี้ กับข้าว
ว่าดูหน้าไปตลาดมันเอากระดูกหมูมาแกงใส่ผักขี้เหล็ก
โอ้แซ่บนะ
มาเด้อทั้งหลายทั้งปวง
อืม
<laughs> ขี้เหล็กนี่เป็นยาระงับประสาทนอนหลับ
อืม ดีดีดี
นอนหลับละอย่าระบายพร้อม
ยาระบายต้องผูก <laughs> ทายบ่ปกติ
อืม
ใส่เข้าไป
แบบ
เงาเลย
สมุนไพรโบราณติ
สมุนไพรอาหาร
อืม
แบบแท้ๆเก็บจากต้นโดยตรงวัน
สมุนไพรอาหาร อาหารสมุนไพร
โอ้
ต้องกินของที่ เป็นยาต่อสุขภาพ
คืออยู่คืออยู่ สมัยก่อนเห็นเขาออมใส่ หนังงัว
นางงัวแห้งแล้ว
อืม
<laughs> ขางัวงัวตายเฒ่าตายแก่
โอ้หางควายก็มีเตรียม
หนังควายก็มี
โอ้ กินจั่งใดหางควาย
มีก็
สับใส่นี่แหละสับใส่ออม
มีก็ซื้อมาหาหน้า
โอ้
ในรวยกันว่า
นะว่า บ่รวยจักเทื่อกันบ่ซื้อ
<laughs>
คันอยากรวยน่ะให้ซื้อ
บ้าหาว่าเฮ้ย <laughs> แกงแจ่วลิงน่ะ <chuckles>
มันจางลงละ
เออ <chuckles>
มีเงินบ่ใช้ซ้ำบ่มี
มันคิดถึงหนัก
หาว่า
ต้องใช้มันเงินอย่าให้เงินใช้เฮา
หาว่าเจ้าก็ได้
ลองเบิ่ง มีเงินไว้ในถุงดูบ่อาจ
อืม
มีสามารถบ่ใช้งดคนนั้นโง่เขา
อืม
มาแล้วอะ
โอ้เข้างานมาบัดนี้
เข้างานแล้ว
โอ้ย
โอ้งานเด็ก
เวลาหน้าที่บ่ค่อยท่า
เจ้าว่าปวดหลังวะเจ้านั่ง
ปวดกระทนแล้วอด
<laughs>
จังว่าอยาก
ฮะลองมา
เปลี่ยนแสนแต่แสงมันเป็นแสนทนอยู่
อืม
เขาเปลี่ยนไปอย่างอื่นก็ยาเขา
โอ้รวยยากเลย
ดีแล้วเตี้ยดีแล้ว
รวยยากเลยเนาะเสีย
อหย่างก็คนไม่ทำงานคือคนโลกโลกใช่ไหม
คนไม่เรียนหนังสือคือคนพาล
นั่น
เพราะฉะนั้น เตี้ยชื่นนี่จึงให้ลูกเรียนมัด7คน
อืม นั่น
บ่ให้ไฟห่อเขาน้ำดักงัวคือใต้บ้านเพิ่น
แม่นแล้วรุ่นไฟมาวิ่งว่า
โอ้แต่ว่าอย่าประมาทเขาเด้อเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ไม่
เออ
ซุมื้อนี่
บ่ประมาท
ตัวละล้านเด้อครับ
เกษตร
ตัวละล้านเด้อควายน่ะซุมื้อนี่
อืม บ่ธรรมดาก็ยังว่า
อย่างสั้น
ทุกอย่างทำจริงจังนี่เป็นเงินหมด
แต่ว่าควายเขามันควาย อันนี้เด้อเสีย
อืม
เจ้าเบิ่งออกบ่ควายตามตำราเอาลองว่ามาดูบัด
เออ
อยู่บ่ได้แหละบ่ได้เบิ่งน่ะเนาะ
บ่
ควายตามตำรามันมีตำราอยู่เด้
บ่ได้ บ่ได้ศึกษาติ
เป็นตำราโบราณนะเป็น
อืม
ตำราโบราณนี่เพิ่นว่าให้จังซี่
ควายแท้ควายไทยแท้ เอา
อืม
ที่พ่อฮู้เอามีหยังแหน่ที่พ่อฮู้
อย่าให้มันหน้าด่าง
โอ้
โอ้
อย่าให้มันหางดอกหางการ
โอ้
หน้าด่างหางดอก
ผิดตำรา
โอ้
บ่เจริญ
โอ้
ดำก็ดำรถที่
อีด่างติ
ดำก็ดำลวดไปเลย
คันดังๆนี่บ่ไหวแม่นบ่
บ่ไหว
แต่ว่าคันขาวล้วนนี่มันเป็นราคาได้บัดนี้ ขาวล้วนวะ
ควายดอนควายเผือก
เออแพงแพงขาวดอน
ควายเผือก
ขาวล้วน
หายากเลยล่ะ
ไม่
เพราะพันธุ์ยากเพื่อจะได้เป็น ควายเผือก
ตามตำรามันต้องมีการขาวผมน้ำคอน้ำหยังมันน่ะน้ำขาน่ะ
อืม
เป็นปอกขาวนะ
ให้โทรไปบอกถ้าจะเอาจะได้ล้าง500 โล มี500 โล เกรดเดียวกันเลย ราคาเดิม ยังให้แหม่มโทรบอกถ้าจะเอา
ถ้ามันขายได้ก็เอาเลยแหล้วนะ ขายได้วะ
ครับอันมันเอาไว้ดนได้ ถ้าเอาส่งบ่ทันขายบ่ทัน
มันคือหมัก
เออ
แอปเปิลนี่บ่เกิน3 มื้อเน่าเป็นเศษ
นั่น เป็นจังซั่นเลย
ตายตาย
โอ้เจ้ามีเครื่องทุบปะมาบ่
เฮ้ย
โอ้ดีมากประยุกต์สิ
ประยุกต์น่ะริเริ่ม
โอ้สุดยอดสุดยอด
ริเริ่ม
อย่าเพราะความท้อแท้จึงแพ้พ่าย
เนี่ย
อย่าเพราะความเหนื่อยหนักจงพักเสีย
แน่
ตราบเมื่อกายและใจหายอ่อนเพลีย สูงก็เตี้ยไกลก็ใกล้ ใช่ยากเย็น
นั่น เออของยากก็เป็นง่ายนี่
เออ ว้าย
ของอยู่ไกลก็เป็นอยู่ใกล้
เมื่อยก็พักซะก่อน
ไอ้พูดนะอยู่จังหวัดน่านมันลูกศิษย์
อืม
ข้าวเดียวอาโลอยู่พี่
อิหยังก็อยากเร็วให้คลาน
มาล่ะ เออ
เนี่ยมันสอดคล้องกันเนี่ย
นั่นแล้ว
อยากนานให้วิ่ง
เออ
เห็นบ่
บ่วิ่งก็แล่น
เออ
<laughs>
คือกันนะนี่ อย่าเพราะความท้อแท้จึงแพ้พ่าย
นั่น
อย่าเพราะความเหนื่อยหนักจงพักเสียเห็นบ่เขาให้พักซะก่อนเด้
ให้พักให้เศร้า
ตราบเมื่อกายและใจหายอ่อนเพลีย
นั่นเศร้าเมื่อย
เห็นบ่ มีกำลังขึ้นมา
เออ
สูงกะเตี้ยบัดนี้
แน่
ไกลก็ใกล้ใช่ยากเย็นนั่น
<laughs> เฮ้ย ไปเว้าเอาแต่แนวมันถือกเว้าเฮ้ย
นั่น
คือแม่นแท้ผู้แต่งผู้ตั้งมา
อืม
ผู้พาเว้า
ของโบราณเนาะ
โอ้กาแฟหมดแล้วนี่มื้ออื่นต้องหากาแฟมาอีกแล้ว
อ่านไว้แล้ว
<laughs> ติดกาแฟแล้วติเจ้า โอ้
คักคือกันกับเราก็ยังว่า
เอ
ใส่เข้าไปก็โอ้ย
นะดีกว่าเหล้าอยู่ดอก มันมีสมุนไพรเด้
จังว่าจักอันไหนสิดีกว่าอันใดล่ะ
อืม พิลึกเจ้าสมุนไพร
ว่าเราบ่ดี
อืม
บัดยามสิเอากันเป็นพ่อคนแม่คนคือเอาเราไปตั้งใส่พระขวัญ
คนละอย่างเดี๋ยว
โอ้ยมันคนละแนวเฮ้ย
เนี่ย
ประเพณีคือ
ประเพณีโบราณ
กิน
เอา
จะไปหางอไป
ไปเทียบเป็นซั่นบ่ถูกต้อง
<laughs>
บ่เทียบก็บ่ได้แล้วของมันเห็นกับตา
โอ้
อ๋อเห็นอยู่ต้องเห็น
มันมีความหมายดิ
นะว่าจั่งใดเอาอาจจะว่า
เอาไปตั้ง คันใส่บ่เป็นมันก็ให้โทษ
จั่งใด มาว่ามาดูความหมายจั่งใดเอา
โย่ เมายศ ลืมตาย
อืม
เมากายลืมแก่
อ้อ
เมาเมียลืมพ่อแม่
เออ
เมาแท้คือเมาสุรา
อืม
นั่น เมาอยู่แล้วไผสิว่าบ่เมาก็อย่าเฮ้ยบ่ได้เมาดอกก็ว่า
มันเป็นจั่งใดวะอันเมา
อย่าไปเว้า จังว่า
มันดีหม้องใดเอาเหล้านี่เอา
ดีมองหนึ่ง
เอาว่ามาดู
มันเป็นยา
เป็นยา
สุดยอดสมุนไพรไปรวมอยู่หันหมด
เหล้านี่นะ บ้า
แต่ว่ากันกินหน่อยเด้กินเป็นยาก็ยัง
แสดงว่าเจ้าเริ่มอยากแล้วนี่
เฮ้ยเริ่มอยู่เรื่อยแต่ว่าหากบ่กินมัน
<laughs>
เพราะว่ากินมาคักแล้ว
คันเจ้าสิกินเจ้าให้นึกถึงสายเหี่ยวเด้อข้อยสิเตือนไว้เท่านี้ล่ะ
แม่นอีหลี
กินก็แง่แง่แง่อีกแล้วกินอีกก็แง่อีก
เป็นตารำคาญ เป็นตารำคาญเป็นตาหุนหวยเด้
โอ้ยมันก็หัวหน่วยอยู่แล้วบ่เป็นตาละมันหัวหน่วยอีหลีน่ะ
เออ น่ะให้นึกถึงซะ
เออน้ำตาล
จังว่าบ่กินมันนี่ล่ะเศร้าเลย
ถูกต้อง
น้ำตาลกับช้อน
เอาเลย
ไอ้สิว่าดีก็อย่าว่าบ่ดีก็ตาม
ระลึกได้แล้ววันเถาะ
แล้วตรัสรู้
เอา
เอง
กินกาแฟซะนะ สิจัดมาให้มื้ออื่น
กาแฟ มันมีสมุนไพร29ชนิดพูน
นั่น
มารวมอยู่ตรงนั้นนั่น
เบ้าเว้ย
เริ่มต้นกับเห็ดหลินจือ
นั่นเจ้าคือใส่เสื้อหลายตัวแท้หนาวบ่
โยที่นี่มันก็ยังหนาวอยู่
<laughs> โอ้
<laughs> ถ้าใส่มันผ้าห่มนวมหมด
บ้านเมืองเขาร้อนหมดเลยเจ้าคือหนาว
เฮ้ยแม่นแหละบ้านเมือง เอ้าบ่แม่นบ้านเมืองอันนี้บ้านเฮือน
เว้านัวหัวม่วนเอา ปิดคลิปให้แน่บัดนี้
บัดนี้
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
นั่น